ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ HaNaKi Zang กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ มีกิจกรรมใหม่ กิจกรรมร้านค้าโมโคทุกคน เห็นไหม มีหมีดำด้วยนะทุกคน แต่เปรี้ยวอยากได้ นี่ มีเพสแบร์ กระทะแตงโมเนาะ เอาอะไรดีอ่ะ อันท่าทางเปรี้ยวมีแล้วเนาะ เปรี้ยวเอาอันนี้ดีกว่า แล้วก็ นี่ไงหมา หมา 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 เอาอะไรอ่ะ ต่อสกินปืน เอานี้ละกัน มา นี่นะทุกคน เปรี้ยวเอาแบบนี้เลยดีกว่า กิจกรรมนี้น่าจะประมาณ 2,300 2,304 เพชรนะ ตอนนี้เปรี้ยวมีอยู่ 2,332 เพชรนะคะ ขั้นก็ยังไม่ได้เติมนะทุกคน เอ้ย เข้าผิด โอเคนะคะ เราลองมาสุ่มกันดีกว่า เปรี้ยวยังไม่ได้พูดถึงกิจกรรมใหม่อันนี้เลยนะคะ อันนี้มันมาตั้งนานแล้วนะ หมดวันที่6นะทุกคน เปรี้ยวก็ยังไม่ได้สุ่มนะคะ เปรี้ยวก็ไม่มีด้วย อันนี้ก็หมดวันที่31 ธันวานะคะ อันนี้เปรี้ยวจะไม่ได้แล้วนะ เป็นลายธงชาติเต็มไปหมดเลย ส่วนขั้นนะคะ ขั้นก็ ดีนะทุกคน ชุดก็สวยเลยแหละ เปรี้ยวอยากได้เสื้อมากเลยค่ะ แล้วก็อยากได้นี้นะคะ ผ้าปิดปากนะ โอเค เราลองไปสุ่มกันดีกว่านะ จะดูดิว่าจะได้หรือเปล่า เราจะได้ตอน9เพชรหรือจะได้ตอนไหนนะ มา โอเคนะคะ ก็เกลือเหมือนกันนะ โอ้ยเกลือมากทุกคน ได้บัตรเปลี่ยนชื่อมาแล้วนะทุกคน ยังไงก็กระทะแตงโมปะ โอ้ย โอเคนะคะ เปรี้ยวได้มาแล้วนะทุกคน เหลืออยู่ 28 เพชร โอเค เหลืออยู่ 30 เพชรนะคะทุกคน เรามาดูอันนี้ดีกว่า กล่องสกินปืน นี่นะทุกคน เปรี้ยวก็ได้มาแล้วนะคะ มีบัตรเปลี่ยนชื่ออยู่3ใบ เดี๋ยวนะแป๊บนึงทุกคน ใส่กับตัวไหนดีอะโมโคแล้วกัน แต่วันนึงนะทุกคน เปรี้ยวไม่ได้มาเล่นนานนะคะทุกคน ก็เลยยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ เฮ้ยสวยแกสวยมาก เปรี้ยวไม่ได้มาเล่นนานเลยนะทุกคน ก็เลยไม่ได้สุ่มชุดอะไรเลย เฮ้ยสวย เวอร์วังอลังการ โอ้สวยมากทุกคน ทุกคน ที่เปรี้ยวบอกไปใต้คอมเมนต์นะคะว่าทุกคนบอกว่า อยากได้เพชรใช่ไหม ถ้าครบ 1,000 ซับ เปรี้ยวจะมาแจกเพชรนะคะ มาสุ่มแจกนะทุกคน เปรี้ยวจะแจก 5 รางวัล 5 รางวัลเลย ครบ 1,000 ซับ แล้วก็ 10,000 วิว 20,000 วิว อะไรว่าไป เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาแจกเลยนะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาแจกเลย เปรี้ยวพูดจริงนะทุกคน เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาแจกให้ทุกคนเลย แล้วก็ไม่ติดแดงด้วยนะคะทุกคน ชุดน่ารักมากเลยทุกคน นี่นะคะ ก็ได้มาแล้ว เฮ้ย ยังเหลือ 30 กว่าเพชรอะ สุ่มอะไรดี <laughs> สุ่มอันนี้น่าจะไม่ได้แน่นอนเลยดูทรง อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ น่าจะเกลือ ไม่สุ่มนะคะ เอาไว้อย่างนี้ก่อน <laughs> น่ารักมากเลยทุกคน เปรี้ยวว่าเปรี้ยวชอบอะ ดูดิ น่ารักจริงๆเลย ทำอะไรดีอะทุกคน เข้าโหมดฟรีสไตล์ไปเล่นกันดีกว่าไป ไม่มีเพื่อน <laughs> ไม่มีเพื่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะ เฮ้ย รองเท้าคือแบบดีเวอร์ ดูสิทุกคน รองเท้าน่ารัก ตอนนั้นเปรี้ยวไม่ทันกิจกรรมนะคะ เปรี้ยวไม่ทันกิจกรรม อ้าว ลืมปรับภาพ <laughs> ลืมปรับภาพเฉยเลย น่ารัก โอ๊ย มันดูรองเท้าไม่ได้อะ เปรี้ยวชอบรองเท้า เปรี้ยวอยากได้แค่รองเท้าแค่นั้นแหละ รักทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เปรี้ยวด้วยนะคะ จะแชร์ก็ได้นะ แชร์ทุกคนมากด sub เปรี้ยวเร็วๆ เปรี้ยวจะมาสุ่มแจกเพชรนะคะ เฉพาะคนที่เม้น เท่านั้นนะคะ ฟังดีๆนะคะ ให้ครบ 1,000 sub เปรี้ยวจะมาแจกจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามเปรี้ยวมาถึงตอนนี้นะคะ รักทุกคนนะคะ